และถ้าพูดถึงภูเก็ตค่ะถือว่าเป็นเมืองขึ้นชื่อเรื่องเมืองท่องเที่ยวอันดามันที่ติดอันดับโลกนะคะตอนนี้ทั้งตำรวจสถาบันการศึกษารวมถึงอีกหลายภาคส่วนค่ะมีความพยายามร่วมกันในการลดอาชญากรรมลดอุบัติเหตุบนท้องถนนรวมถึงปัญหาจราจรเพื่อสร้างภูเก็ตให้เป็นเมืองสุขภาวะแนวทางที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างติดตามเพิ่มเติมกับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
เส้นทางขึ้นเขาสู่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตที่เป็นเนินลาดชันและคดเคี้ยวเป็นหนึ่งในหลายจุดของจังหวัดภูเก็ตที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งและแนวโน้มของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนที่สูงขึ้นเป็นอันดับต้นๆของประเทศจึงเป็นที่มาของโครงการศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลอุบัติเหตุเชิงลึกเพื่อกำหนดแนวทางป้องกันและมาตรการในการกำกับดูแลผู้ใช้รถใช้ถนนและผู้ให้บริการขนส่งผู้โดยสารในจังหวัดภูเก็ตของสถาบันนโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งพบว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวที่ดื่มแอลกอฮอล์และเช่ารถจักรยานยนต์ขับขี่กลุ่มเด็กและเยาวชนที่ไม่สวมหมวกกันน็อกเป็นกลุ่มเสี่ยงหลักที่เกิดอุบัติเหตุ แต่ภายหลังการใช้มาตรการนำร่อง You Drink We Drive เพื่อรณรงค์ให้ใช้บริการรถยนต์รับจ้างสาธารณะหลังการดื่มแอลกอฮอล์ ข้อมูลจากโรงพยาบาลพบว่าจำนวนผู้บาดเจ็บใน 3 สัปดาห์แรกก่อนเริ่มดำเนินการ 917 คนแต่ 3 สัปดาห์หลังลดลงเหลือ 797 คนรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตบอกว่าก่อนหน้านี้ให้คนบังคับใช้กฎหมายแต่ก็ทำได้แค่ระดับหนึ่งเช่นการทำจุดกลับรถหัวโตในชั่วโมงเร่งด่วนซึ่งทำให้การจราจรติดขัดน้อยลงและอุบัติเหตุก็ลดลงด้วยแต่ในระยะยาวจำเป็นต้องนำระบบมาแทนคนซึ่งขณะนี้ได้งบประมาณ 98 ล้านบาทเพื่อเพิ่มกล้อง 4 ประเภทคือกล้องวงจรปิดที่ใช้ AI ควบคุมตามสี่แยกกล้องตรวจจับใบหน้าเพื่อป้องกันอาชญากรรมกล้องตรวจสอบแผ่นป้ายทะเบียนรถและกล้องติดตัวเจ้าหน้าที่แบบเรียลไทม์
กล้องตัวที่ 4 เป็นกล้องตรวจจับแผ่นป้ายทะเบียน อันนี้ใช้ในเชิงป้องกันอาชญากรรม หรือจะมาทำไทม์ไลน์ เวลามีเกิดอุบัติเหตุ ถ้าเราทำไทม์ไลน์ตั้งแต่ต้นทางนะครับว่าเขาไปไหนมา สามารถวิเคราะห์ได้อย่างละเอียด ตัวที่ 4 คือเป็นกล้องติดตัวเจ้าที่นะครับ ก็สามารถถ่ายทอดสดแบบเรียลไทม์กรณีอย่างเช่น ไปดูแลความปลอดภัยซอยบางลา ถนนคนเดินถนนถลางเนี่ยก็สามารถติดกล้องเรียลไทม์ก็รายงานที่ศูนย์สั่งการแล้วกล้องตัวนี้ก็ตรวจจับใบหน้าบุคคลไปในตัวด้วย เป็นการป้องกันเหตุนะครับ
รถบัสรับส่งฟรีย่านเมืองเก่าภูเก็ตคันนี้เป็นหนึ่งใน 24 คันที่คอยวิ่งให้บริการเช่นเดียวกับในเส้นทางเลียบหาดป่าตองที่มีรถโดยสารสาธารณะให้บริการแก่นักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้นเป็นส่วนหนึ่งในความพยายามแก้ปัญหาของทีมภูเก็ตพัฒนาเมืองที่ร่วมกับเครือข่ายต่างๆซึ่งจากการศึกษาพบว่าหากมีรถให้บริการประมาณ 300 คันจะครอบคลุมการขนส่งทั้งเกาะและในระยะยาวอาจต้องร่วมมือกับหลายภาคส่วนเพื่อลดค่าโดยสาร
เราได้ทำงานร่วมกับสนข.ว่าเราควรที่จะผลักดันเรื่องค่าขนส่งที่ ให้ประชาชนสามารถเอื้อมได้ถึงจริงๆไม่ใช่ว่ารถขนส่งสาธารณะทำมาเพื่อ นักท่องเที่ยวอย่างเดียว นะครับเหมือนที่ผมบอกไปว่า50 บาท100เนี่ยจริงๆมันแพงไป แต่ถ้าให้เราไปวิ่ง15 บาทเราก็อยู่ไม่รอด ทีนี้เราจะมีกลไกยังไงที่ภาครัฐเนี่ยมาสนับสนุน เพราะนอกเหนือจากกรุงเทพเองเนี่ย ไม่มีจังหวัดไหนเลยที่ภาครัฐสนับสนุนเรื่องขนส่งสาธารณะ
การบูรณาการทำงานด้านความปลอดภัยบนถนนเป็นส่วนหนึ่งในความพยายามผลักดันของหลายฝ่ายที่อยากสร้างเมืองภูเก็ตสุขภาวะจึงทำให้เกิดเวที Policy Forum สุขภาวะเพื่อชีวิตแห่งอนาคตขับเคลื่อนท้องถิ่นด้วยความรู้ซึ่งได้มีการนำเสนอ2งานวิจัยและ1กลไกทั้งเรื่องการสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนกลไกสุขภาพระดับจังหวัดและระบบการบริการสุขภาพพหุวัฒนธรรมในการท่องเที่ยวซึ่งมีทั้งภาครัฐเอกชนและภาคการศึกษาเข้าร่วมโดยมุ่งหวังยกระดับให้ภูเก็ตกลายเป็นศูนย์กลางเมืองแห่งสุขภาวะที่ดี ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน